ไปติดตามกันต่อค่ะกับสรุปเหรียญรางวัลการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบแปด ดอกจานบ้านเชียงเกม ซึ่งมื้อนี้ค่ะก็เป็นวันที่สามของการแข่งขัน ทัพนักกีฬาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีก็ยังคงขึ้นอันดับนำเนาะค่ะของตารางไปติดตามได้จากสรุปเหรียญรางวัลนี้ค่ะ สรุปเหรียญรางวัลกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สิบแปด ค่ะนำอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีค่ะเหรียญทอง สามสิบสาม เหรียญ เหรียญเงิน สิบ เหรียญ เหรียญทองแดง ห้า เหรียญ รวม สี่สิบแปด เหรียญค่ะ โดยลำดับที่สองค่ะ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้เหรียญทอง สิบสาม เหรียญ เหรียญเงิน เก้า เหรียญ เหรียญทองแดง สิบแปด เหรียญ รวม สี่สิบ เหรียญเนาะค่ะ ลำดับที่สามค่ะ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ เหรียญทอง สิบสอง เหรียญ เหรียญเงิน สิบสาม เหรียญ เหรียญทองแดง สิบ เหรียญ รวม สามสิบห้า เหรียญค่ะ โดยลำดับที่สี่ค่ะ อยู่ที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ได้เหรียญทอง เก้า เหรียญค่ะ เหรียญเงิน สิบสาม เหรียญ เหรียญทองแดง สิบห้า เหรียญ รวม สามสิบเจ็ด เหรียญค่ะ และรางวัลโดยอันดับที่ห้าค่ะ อยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตค่ะ เหรียญทอง หก เหรียญ เหรียญทองแดง เก้า เหรียญ รวม สิบห้า เหรียญ ส่วนลำดับที่หกค่ะ ของกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยเนาะค่ะ อยู่ที่ลำดับที่หก เป็นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้รับเหรียญทอง ห้า เหรียญ เหรียญเงิน หก เหรียญ และเหรียญทองแดง แปด เหรียญ รวม สิบเก้า เหรียญค่ะ ส่วนลำดับที่เจ็ดที่ตามมาก็คือ มหาวิทยาลัยราชพฤกษ์ค่ะ ได้รับเหรียญทอง สาม เหรียญ เหรียญเงิน หนึ่ง เหรียญ และเหรียญทองแดง หนึ่ง เหรียญ รวม ห้า เหรียญด้วยกัน ส่วนลำดับที่แปด เป็นของมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ เหรียญทอง สอง เหรียญ เหรียญเงิน เจ็ด เหรียญ เหรียญทองแดง เจ็ด เหรียญ รวม สิบหก เหรียญค่ะ กับมหาวิทยาลัยรังสิตเนาะค่ะ ส่วนลำดับที่เก้า ได้แก่มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ โดยมหาวิทยาลัยกรุงเทพได้รับเหรียญทอง สอง เหรียญ เหรียญทองแดง สอง เหรียญ รวม สี่ เหรียญด้วยกัน และอันดับที่สิบค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมได้เหรียญทอง สอง เหรียญ และก็ร่วมได้รับ สอง เหรียญค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นสิบอันดับแรกนะคะของจำนวนเหรียญที่ สรุปในมือนี้เนาะค่ะผู้ลงคนว่าเอาเหรียญร่วมเหมือนบางมหาวิทยาลัยคือได้หลายกว่ากันเพิ่นนับเหรียญทองเด้อค่ะเด้อเพิ่นบ่ได้นับเหรียญร่วมนะคะ
ค่ะ
ตารางการแข่งขันมือนี้ค่ะ ยี่สิบห้า มกราคมนะคะกะมีการแข่งขันกรีฑา ยี่สิบสอง รายการค่ะ คอสเวิร์ด แปด รายการ เซปักตะกร้ออีก สามสิบ รายการค่ะ เทควันโดอีก สิบแปด รายการ เทนนิส สามสิบสาม รายการค่ะ บาสเกตบอล แปด รายการรวมไปถึงอื่นๆนะคะ สามารถติดตามรายละเอียดการแข่งขันกีฬาได้ทางเว็บไซต์นะคะ อุดรเกมนะคะ อุดรเกม ดอท เอส เอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ หรือว่ารับชมการแข่งขันกีฬาชนิดต่างๆที่สนใจได้ทางเพจ Facebook ดอกจานบ้านเชียงเกมนะคะ เอาติดตามกันได้ search เข้าไปเลยค่ะ ดอกจานบ้านเชียงเกม ผู้ใดมากีฬาหยังก็เข้าไปเชียร์ได้นะคะ
ค่ะ